กับสวัสดีป้าลุงบัสุขุทุกคนทุกหม่องทุกบอนว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้กับพ่อกับช่องน้องมิตรอีกแล้วมานี่
มาหาเห็ดเห็ดละโง่
มาหาเห็ด น้องอ้อยเห็นเห็ดละโง
สบายดีป่ะลุง
อืมน้องอ้อย
สวัสดีปลุง
น้องกีด
จุ่มนึง
ฮะ จุ่มหนึ่งว่าสัน ได้ขึ้นมาแล้ว
นี่
นี่ไง ไปเราไปนำกันอีก เราไปนำกันเด้อป้าลุง ส้มไปนำกัน
เห็ดแดง
อืมไง น้องอ้อยมาเห็นเห็ดละโง่ว่าสัน เห็นแล้ว
งงงงง
นี่
บ่แม่นบ่แม่นเห็ดละโง่
เห็นยังเด็ เห็ดยังเฮ้ย
เห็ดดิน
เห็ดดินน้องอ้อยวะ บ่แม่นเห็ดละโง่ซะ
เห็ดหมากเอาบ่ไหม
ไปเราไปนำกัน ไปลูกเอ้ย มาเราเฮ็ดขึ้นแต่ดำหน้าก็ได้ อืมเรามาเห็นเห็ดดินน้องคิดเห็นเห็ดดินเอาเอา เอาเอาน้องอ้อยซับ พุดเอาไปเลยน้องอ้อยวะ อืม นี่
ได้สองดอกแล้ว
ได้มาแล้วสองดอก น้องอ้อยได้แล้วสองดอก ไปเราไปน้ำกันอีก ทีมงานหาเห็ดครับกำลังเลาะหาเห็ดอยู่ หัวหน้านำทีมแม่นแม่น้องอ้อย ภาพมันสั่นมันสะเทือนก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง เฮาย่าง ย่างเลาะหาเห็ดอยู่
บุป่า
ไปเลาะไปนำกัน
ยัง
น้องอ้อยเห็นเห็ดระบาดนี่
เอามาด้วยโง่
เห็ดละโงกอันนี้ไข่มันอันนี้
ถือได้ถือไปเลย
อืม ไข่บักใหญ่เลย เอาไหมครับ
ยัง แล้วกันนี่ท้องจุ่ม
นี่สองดอก อ่าต่อน้องอ้อยได้สองดอกอ่างดูน้อย โซ่โซ่ นี่ อ่าต่อ ได้สองดอกแล้ว
ในดมก็ได้ในหนึ่งบ่ ไม่หรอก
ไปเลาะไปน้ำกันอีก ทีมงานเฮา จะคนวะเฮามาจะคนวะ หกคนป้าเถอะ น้องอ้อย หัวหน้านำทีมแม่น้องอ้อย น้องอ้อนกลับมาน้องเอก น้องขิดน้องอ้อยน้องกีดทำมาหกคน กับน้องมิดนำ ไปเลาะไปนำกัน อีกเทื่อหนึ่ง น้องอ้อยมาพอเฮ็ดเผิงระบาดนี่ เฮ็ดเผิงก็งามๆปุ๊ป้าเธอติดกันอยู่ เก็บบังเฮ้ย
ขึ้น น้องคิดจะให้ให้ผัวก็ใช่
น้องคิดก็หาเห็ดปวก
ได้เฮ็ดผัวสามสี่ดอกเลย ฮะ ดู
อืม
เออคนจะคือผัวมันจัง
มีดอกไม้กันเลยนะ
แหละ เฮ็ดยังวะ
เห็ดก่อดอกน้อยบ่เฮ้ย นะอ่อนในตีนตัวนั้นเฮ้ยเห็ดก่อดอกน้อยๆอืม
ฮะ
ปวดร้องดำหนึ่งดอก
เฮ็ดผัวไปชุบเฮ็ดผัวไงเหรอ
ใช่เห็ดเผิงนะเฮ้ย พวกเห็ดเผิงป้าจ้ะ เผื่อมึงด้วยอ้อย
แม่
พากันมาเพาะเห็ดเผิงบ้านสามสิเคีย เห็ดก่อ ดอกน้อยๆหนึ่ง
ความสิเสีย
สามสิเคีย ยังบ่ใหญ่สำหรับนี่คันใหญ่กว่านี้เนี่ยหัว ใบตองนี่เป็นวินไปเลย
ผู้ที่แสบเลย
บ่ได้แซ่บน้องอ้อยวะ
นี่
เฮ็ดอีกล่ะ
เออดิลูกนี่ น่ะนี่ นี่ นี่ ที่ได้ยอเหีย แม่ก็กินอยู่หมดอ่ะ
ขนาดมันออกบ่หลายได้ไปตองจะวินเลย
น่ะนี่น่ะนี่
พ่อพ่องู พ่องูเนาะน้องคิดผู้ <laughs> รอดงามคา
โอ้
ใช่น้องคิดเฮ็ดนะ
เฮ็ดปวดดอกหัวเหลืองมาเลย
ลุง
ใช่
ลุง
คุณน้องคิดเฮ็ดแล้ว อยู่เงา ไม้ผู้น้องคิดขุด
เฮ็ดปวก
อืมใช่น้องคิดเอามาเบิ่ง
ดอกงามงาม
อืมเฮ็ดปวกเงี้ยผัดไปออกอยู่เงาไม้ผู้บาดนี่
น้ำกระจะอ่ะเฮ็ดดอกน้อย
โอ้ยเฮ็ดปวกเลยนะพี่น้องเอ้ย
เสียงาม แม่เฮ็ดดอกน้อย
เฮ็ดป
เอาแล้วก็แม่มึงอะไร
วก
เราจะเก็บ
คือบ่พ่อหมู่นี่ใหญ่เนาะ
ถ้าเราเก็บกันในหมอยาง
งูลอยงับคากูยังบ่ตอด
น้องคิดว่างูลอยงามขา
งูตอด งูสิงจะ
เนาะบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง ผู้ให้เขาไปเกียร์ทางไหนน่ะคิดเอ้ยทางไหนล่ะเฮ้ย
เฮ็ดแดงเหรอ เฮ็ดแดงก็เอา นั่น อ่ะ
อืมน้องคิดหาเฮ็ดอยู่
จะมา
น้องคิดกับน้องอ้อยแล้วง้อมแต่เงานี่ขุดออกเลยซะ
อะไรบอก
เงานี่
เงยมาเลยเก่ง
<laughs>
หือ งัดเลยเด้องัดเลยเด้อ
อย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด
งัดเลยเด้อ
น้องคิดสิงัดเลยน้องคิด
ว้ายมาว้าย เจ็บที่มือ
หมาก็หักแพงเพิ่นคือกันหมาก็ได้
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปไปเลาะไปนำกัน
บ่ว่า
น้องอ้อยหมุนแล้วผม ป้าสบกันหาอยู่
แหละ
ลุยมาลุยเฮ็ดน้องกิ๊กก็เคลียร์อยู่น้องกิ๊กก็
ตีนเฮ็ด
ขึ้นแต่ดำหน้าก็มาลุยเฮ็ดเลย
ไหนตีนเฮ็ดผัว
ตีนเฮ็ดปัวดอกมันบ่มี
ป่ามันดง
หมุนหาไปเลย น้องอ้อยเห็นเห็ดก่อพวก
นะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
อืมยังเป็นดอกน้อยเลยนะขาวๆน้อยๆมันน้อยเขาจะสิบ่เห็น
เฮ็ดดังงัวเนี่ยเนาะ
นี่ตัวนี้ก็
นะนี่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  บ่เฮ็ดดังงัวเนี่ย
อืม
โอ้
เห็นแล้ว
บริเวณไหนจะเชิง
เพิ่นลุยหาอยู่
มาเฮ็ดก่อ ทำไมนี่น่ะ
น้องออนน้องเอ๋
บันไลเลย
น้องคิดก็เคลียร์น้องคิดอยู่ฝั่งนั้น
นี่นี่นี่
น้องอ๋อเห็นอีกเลย
เฮ็ดหยังดู
ดอกพุด
เฮ็ดก่อน้อย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดก็เฮ็ดก็
เฮ็ดน่ะเฮ้ยในใบตองน่ะอ้อยขวามือน่ะเฮ้ย เออซ้ายมือน่ะ
นี่
เชิงเครือน่ะเออ
อืม
พ่อบ่ม่วนขอโทษขออภัยเนาะ
เฮ็ดจังงู
มาเห็นเห็ดปูอ่ะเหลือก็เจ้าเอาดอกอันนี้
ใส่ช่องดอกโอ้ดูดูดู
น่ะ เห็นอีกเลยข้างนี้ก็เห็นเฮ้ย นี่ตัวนี้ เด่น น้อยๆ
อืมเอาเลยเนาะ
นี่ให้ดอกนี่
อืม
เห็ดปูเห็ดปู อะไรเห็นมาเลยเลยเบิ่นเฮาเหยียบมาเลยเด้เฮาเหยียบมาเลยนี่ <laughs> มาเบิ่งเห็ดเด้อ เฮาเหยียบมาเลยนี่ เห็ดปัวเห็ดปัว เก็บลำเขาเจ้านี่เฮ้ยข้างนี่เฮ้ย
เสียมมาเสียมมา
เสียมมาว่าซั่น เคลียร์หา
นี่บุทันใจ ดอกงามดิ
อืม ดอกงามอีหลี
ไปเลย
นี่เฮ้ยนี่นี่
เห็นไปปะไปไปเลย
ฮะ มาแล้วทีมงานเฮาว่าจังไดงาดว่าซั่น
เอาแหละทีมงานมาไปเลยเอา
นี่นี่กิ๊กกิ๊ก
ฮะ
แล้วเชะเชะ
ปาตะ
เลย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 
ล้ำล้ำล้ำ
เอาเลยเอาเลย
ล้ำเขาเจ้าล้ำเขาเจ้า
นี่นะ
บ่น้อยก็ได้บ่หลายก็ได้ทีละหน่อยก็เอาสะสมกัน
นี่ ไปเลยเลย
ฮะ เอา เงาเข้าไป
แล้วเอาหน้านี่นี่จงเทียมเอาเลย
นี่บริษัทแล้วบ่เห็นมัน
เขี่ยมด้วยในหุ่ม
เอาเลยเอาเลย
มาแล้วหมุนเบิดเลย
อ่ะ
น้องอ้อยก็ได้บาด
มันเฮ็ดไอ้เฮ็ดบ่ดอกมัน
อืม
ดอกห่างมัน
กินหมุนพุดเลย
นั่นน้อย
อืม
ดอกน้อย
มันน้อย
เฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่อืม
เฮ็ดปวกกำลังออก
ห้อยคนเอาหะนะ
มันก็ออกมันก็แตก
อ้าวเอาปันมุดมุด
เขาเห็นนี่กำลังออกเขาเจ้าน่ะเอาเบิดแล้ว
โอ้โหเด้เอานี่นี่
เหลือเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เห็น
<laughs> เหลือเขาเจ้า
นี่นี่นี่
ดอกน้อย
<laughs> เนื่องจากเขาเจ้าเห็นเอาเอาน้องอ้อยเห็นยังฮะนี่ <laughs> หักแพงกันโพด
โอ้หมองมาบ่ เหยียบกันเจ้าอีกบ่
<laughs> อืม พออีกแล้ว
พอเห็นแล้ว
เห็นอีกแล้วแค่ฟังหวยละ
น้องดีเลยเห็นเนาะ
อ้าว
แม่นมันดอกน้อย
สามดอก
สามดอกเคลียร์หาเบิ่งคักๆเด้อ
เห็ดงาสามดอกนั่นปวกโอ้
ตัว
แคมหวย
ดอกได้ป่ะ
นี่ก็เป็นน้ำหวย อืมคิดฮอดข้าวตะกี้เด้หรือน้ำหวยนี่ นางเอกเขามาเห็นเห็ดละบาด
เห็ดเผิง
เห็ดเผิง
นี่ของกินงาม
เห็ดย่างนั่นเอง นี่
นี่ดอกบักใหญ่เลย
นี่ดอกนี่ก็คือดอก
ฮะ
นี่ตัวนี้ก็
ดอกจะสิบ่เห็น
ตัวนี้เห็ดเห็ดเหลือง
เห็ดเหลืองไป น้องอ้อยก็ได้คือกันน้องอ้อย
เห็ดย่างน้ำ
ไปเราไปนำกันอีก อืมนี่เป็นเห็ดของเฮาหาได้เนาะ
พอแกง
ได้พวกแกงเห็ดเผิ่งกระดอกบักใหญ่ ก็
ได
ได้หลายเติ้บ เดี๋ยว มาฮอนี้น้องมีกสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเนเด้อ ป้าลุงสบายด
สบายดี สีบายดี
ไปแล้ว